ผมมาทางนี้หมดสิ ตัวเข้าเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทีละนิดแต่
ไอ้เฉาก๊วยนะ เปล่า
เอาผ้า เฮ้ยแย่ง
ใจดีนี่ป้าไกลนี่
เฮ้ยตัวนู้นน่ะ
อ่า
น้ำตาทำไมมีน้ำตา
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ก็ไม่มีน้ำตา ขอบคุณจ้าก่อน จ้า
ไม่จ้ามันเต็มตา ลุ่มลุ่ม ไอ้ป่วยได้ปะ
ขอบคุณ